อยากผอมอยากลดน้ำหนักแต่ว่ามีโรคประจำตัวนะคะ หมอก็มีวิธีที่จะแนะนำ Signature SLiM นะคะ ตัวนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวนะคะ ก็สามารถที่จะลดได้อย่างปลอดภัยสำหรับเคสคุณจ๋านะคะ ก็จะเป็นเคสที่มีไขมันในเส้นเลือดสูงคุณหมอที่ทำการรักษาเนี่ยจะให้ทานยาแล้ว
ใช่
แต่ว่าไม่อยากทานยาก็เลยลองหาวิธีดูก่อนว่าจะทำยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ออกกำลังกายก็ไม่สำเร็จ
ไม่ได้เลย
ควบคุมอาหารก็ไม่สำเร็จ
ไม่ได้เลยค่ะ
เหนื่อยแล้วก็ท้อ
ใช่ค่ะ
อ่ะวันนี้อีกหนึ่งตัวเลือกที่ปลอดภัยแล้วก็ไม่โยโย่ คนมีโรคประจำตัวทำได้ก็คือ Signature SLiM ของเราคุณจ๋าขาทำไปหนึ่งครั้งและลดไปกี่กิโลยังไงคะ
ใช่ค่ะ ครั้งที่แล้วนะคะทำไปเนี่ยลดลงไปสี่กิโลค่ะการนอนที่ปกติเนี่ยต้องตื่นระหว่างกลางดึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะดีขึ้นหลับยาวหลับสบายเลยค่ะสัดส่วนก็ลดลงด้วยที่สำคัญนะคะไขมันที่มีอยู่ถึงสามร้อยห้าสิบเนี่ยค่ะลดลงค่ะไม่ต้องทานยาแล้วค่ะตอนนี้ไม่ต้องทานยาแล้วก็คุณหมอก็ยังแปลกใจว่าทำไมถึงลดลง
พอครั้งที่สองที่ทำไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ผลลัพธ์ก็คือลดลงเพิ่มอีกนะคะอีกสี่กิโลเท่าเดิมค่ะแต่ว่าครั้งนี้รู้สึกว่าเบาตัวขึ้นเยอะเลยค่ะ
แล้วผลไขมันในเส้นเลือดเป็นยังไงคะ
ดีขึ้นอีกค่ะดีขึ้นจนแบบว่าหมอบอกว่าไม่ต้องทานยาละใช้การควบคุมแบบเดิมนี่แหละที่ที่เราดูแลตัวเองเนี่ยค่ะ
มาพบหมอสองครั้ง ครั้งแรกลดไปสี่กิโลครั้งที่สองก็ลดไปสี่กิโลวันนี้จะทำเพิ่มไหมคะ
ใช่ ใช่ หยุดก่อนค่ะ
หยุดก่อนพอใจแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ พอใจแล้วค่ะมีกำลังใจนะคะที่อยากจะไปออกกำลังกายอยากจะดูแลตัวเองอยากดูแลให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ
ก็สำหรับเคสคุณจ๋านะคะ วันนี้เป็น success case ของหมออีกหนึ่งเคสนะคะ ที่คุณลูกค้าก็ลดไปแล้ว แปด กิโลทำไปแค่สองครั้งไขมันในเส้นเลือดลดลง
ใช่
วันนี้ขอเป็นกำลังใจให้คุณจ๋ารักษาหุ่นดีๆแบบนี้ แล้วก็ขอให้ดูแลตัวเองแบบออกกำลังกายหรือว่าควบคุมอาหารตอนนี้มีกำลังใจเพิ่มมากขึ้นแล้วใช่ไหม
มีมากเลยค่ะมั่นใจเพิ่มขึ้นเลยค่ะว่าเดี๋ยวจะไปออกกำลังกายเตรียมคุยกับเทรนเนอร์เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับคนที่ไม่อยากออกกำลังกายหรือว่ากังวลในเรื่องของโรคประจำตัวที่เรามีอยู่นะคะก็มาปรึกษากับคุณหมอลูกหนูได้เลยตัวนี้ลดได้จริงค่ะพี่จ๋า confirm เลยค่ะ
ใครที่อยากหุ่นดีแบบปลอดภัยนะคะ ก็นัดคิวปรึกษาหมอที่คลินิกได้เลยนะคะ